และนี่ก็ได้เลิกโดดน้ำสักทีนะครับ โอ้โห เหนื่อยแทบบ้า ขอสักตูมให้ชื่นใจสักทีเถอะ ที่เพื่อนๆเห็นมาต้นคลิปเมื่อกี้น้ำไม่น่าเล่นใช่ไหมแต่มาดูตอนนี้เหอะน้ำต้นคลิปแบบแม่งน่าโดดทันทีเลย เพราะว่าเห็นสภาพผักตบชวาของเราแล้วนะครับ ลอกกันสองวันนะกว่าจะเสร็จเนี่ย เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกพักแล้วพักอีกทำแล้วทำอีก เยอะโคตรๆเลยนะครับ ผมนึกถึงตอนที่ไปเป็นทหารแล้วเขาสั่งให้ไปลอกคลองเลย นี่ได้กลับมาเป็นทหารอีกครั้งนึงเลยนะครับ แม่งบ้าคลั่งจัด นึกถึงกับข้าวโรงเลี้ยงเลยนะครับ เมื่อวานทำกระชังลอยน้ำวันนี้มาลอกบ่อต่อสนุกกันเลย แล้วระหว่างลอกบ่อนะครับ เราเจอพายุฝนด้วยกลางทางทำให้เราต้องพักนะครับ แต่พอฝนหยุดเราก็ไปลุยกันต่อนะครับโหเหนื่อยสุดๆจริงๆ อันนี้ผมย่นระยะเวลามาให้เพื่อนๆดูนะครับ จริงๆอ่ะเราทำกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มาบวกกับวันนี้อีกเต็มวันเลย คือสองคนเนี่ยสองวันเต็มๆเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อปนิดเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าให้เอาขี้ไก่ไปลงบ่อดิน เป็นไงล่ะป้าผักตบผมแม่งแตกกอลืมเลย แต่จริงๆควรใส่แหละครับดีแล้วเพราะว่าขี้ไก่มันเป็นปุ๋ยนะครับพอใส่ลงไปมันก็จะไปเป็นไรแดงให้กับปลาให้ไปเป็นอาหารปลานะครับ แต่ว่าพวกผักตบชวาหรือว่าพืชน้ำพวกเนี้ยมันก็จะได้เป็นปุ๋ยเข้าไปในตัวของมันอีกนะครับทำให้มันแตกหน่อแตกกอเพิ่มขึ้นอีกพืชน้ำในบ่อของผมก็จะมีผักตบชวาผักบุ้งแล้วก็ผักกระเฉดนะครับ คือแบบว่ารากนี่พันกันเต็มไปหมดเลยดึงกว่าจะสาวขึ้นมาได้แต่ละอันแต่ละทีนะครับโคตรหนักโคตรยาว และเราก็ได้เอากระชังลงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมทำการเอาลูกปลามาลงในกระชังนะครับ ก่อนจบก็ขอตีลังกาโชว์ไปอีกสักหนึ่งที โคตรเหนื่อย